อนาคตเลย
เออไม่เป็นไรพี่เกดพอถึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออพอพอถึงคิวเราพี่เกดก็ขยับตัวขึ้นมาเหมือนไฮดรอลิกไฮดรอลิก
เออ ไฮดรอลิก
เออ
เออแต่เก้าอี้ร้องตลอดเวลา
ไปต่อ
อ่ะแล้วแต่แต่ละคนเรื่องนี้เหมือนทุกคนอะย้อนย้อนวัยไป
แล้วไปถ่ายที่เชียงรายจริงๆด้วย
ใช่ คนก็ค่อนข้าง happy กับที่พวกเราได้เล่นอะไรที่ค่อนข้างฟรีสไตล์มากๆแบบเล่นอะไรก็เล่นพูดอะไรก็พูด
เออ เออ
เป็นอะไรก็เป็นอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างเติมเต็มวันวันวัยใสของทุกๆคนเลยนะคะ
อืมแล้วจริงสามคนมีปัญหากับวิกไหม
วิกผม
เริ่มคันเลย
แรกแรกแรกๆก็มีค่ะ แต่ว่าพี่ๆช่างเขาบอกว่ามันเป็นวิกที่เนียนมากเหมือน
แป๊บนึงพี่คนไหนบอกช่างคนไหน
เขาบอกว่าเป็นวิกที่งอกจากกะโหลกมันเลยกล่อมหัว
เออ
มันเนียน
อ่า แล้วถ้า
มันเนียนมันเนียน
แล้วถ้าวิกนั้นให้โบใส่ออกอีเวนต์เราใส่ไหม
ใส่
เออ
เป็นความตั้งใจของพวกพี่เขาใส่อยู่แล้วมันใส่แอนทองแล้วเนี่ย
อ่า
ของคุณยังโอเค
เออไอ
เออของไอ
ของของไอ
ผมอะ
ของไอคือยังไงตัดไม่เสร็จหรือว่ามันแหว่งหรือว่ายังไงช่างหลับ
คือไม่ไม่รู้เขาเหมือนกันนะเขาเขาเขาอยากโชว์เหม่งผมเลยอะไร
เออ
พยายามให้มันดูเป็นเหมือนหนูแทะที่สุดเหมือนพี่แอนเขาบอกมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาอยากแบบกดให้เราดูแบบเออเป็นเด็กวัดอะไรอย่างเงี้ย
มันได้มามันได้พอกดลงมาแล้วมัน
เออผมผมว่าก็ก็ก็เกินไปเกินไปเกินเกินไป
อืมแต่เราอยากใส่วิก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ก็จริงๆก็เป็นดีใจนะครับที่มีส่วนร่วมกับละครเรื่องนี้เพราะว่าเป็นบทที่ดีมากที่ผมไม่ไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อน แล้วก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้ได้เติบโต
อ๋อ
ด้วยสองมือน้อย
สวยงาม
มาปุ๊บเราเคมเลยอ่ะเคมเลย
เราหล่อเลยอะ
เล่าให้ฟังก่อนไงเพราะว่ามาน้อย
อ๋อ
ไม่นะ
ไม่นะ
น้อยเหรอ
ไม่น้อยนะ
รับเชิญ
ไม่รับเชิญ
ที่วันหนึ่งเจมส์ถามว่า
ถ้าพี่เกสมาน้อยผมมาน้อยกว่า
แวะมากินข้าวเหรอเทศแวะมากินข้าว
น้องกู
อย่างอย่างเทพนี่เป็นแบบเขาเรียกตัวต้นเรื่อง
ครับผมเป็นเป็นตัวสร้างปัญหาให้กับพี่ๆทุกคนเลยครับผม
เออ
ก็จริง ๆ ยังไม่มาครับ เดี๋ยวมาคืนนี้ครับห้ามพลาดนะครับทุกคน
ตอนแรกโผล่มาแว็บหนึ่งไหม
มีรูปครับมีรูปภาพครับผม
อ่า
เอ่อแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ได้เจอตัวตัวจริงแล้วครับ ก็ต้องรอดูว่าตัวแพทเนี่ยจะสร้างปัญหายังไงอ่าแล้วก็พี่ๆเขาจะแก้ปัญหายังไง
อืม
รอตามดู
อืมพอได้มาร่วมงานเราหนักใจกับใครมากสุดครับ
หนักใจ
เนี่ยครับลองมองดู
หนักใจกับใครมากสุดครับ
ทุกคน
เอาความในใจของเทศ เออ
ผมหนักใจกับตัวเองครับ
เออ
เทมาดี
ก็คือแบบว่า ในตอนนั้นภาษาไทยผมยังยังเอ่อยังไม่แข็งแรงเท่านี้ครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่แข็งแรงเลยก็คือแย่กว่านี้หลายเท่าเลยครับผมแล้วพอได้เจอแบบว่านักแสดงฝีมืออย่างพี่ๆเขาทุกคนนะคือมันก็กดดันแหละครับแล้วแล้วพอมันเป็นกองของพี่แอนด้วยครับผม
อ่า เออ
รู้จักพี่แอนมาก็นานแล้วครับเป็นแบบว่าผู้จัดที่มีคุณภาพมากๆ
มันอยู่เป็นมันอยู่เป็น
แล้วมันพูดดี
แป๊บนึงเรื่องหน้าพี่แอนเทศเรื่องไม่อยู่เมื่อไหร่
เปลี่ย ไม่อยู่แล้ว
ครับก็กดดันมากๆครับ แต่พอเจอทุกคนคือรู้สึกสบายใจแล้วก็เฮฮาไป
อืมอย่างตอนนั้นภาษาเราไม่แข็งแรงเราจะต้องฝึกยังไงเพื่อให้ทันกับพวกพี่เขา
เอิ่มก็จริง ๆ ก็ดีดีใจที่ได้เป็นฝาแฝดกับลีนาด้วยครับในเรื่องนี้เพราะว่าได้เข้าฉากเยอะแล้วก็ลีนาก็พูดภาษาอังกฤษได้ ผมก็คอยถามถามเขาว่าแบบคำนี้เพราะว่าอะไรแบบตีความยังไงดีเรื่อยๆแล้วถ้าเล่นอะไรไม่ไม่เข้าใจก็จะมีคุณป้าที่คอยช่วยด้วยครับ ช่วยแปลช่วยอะไรด้วยครับ
เดี๋ยวเราจะเป็นจุดชนวน
ชนวนเพราะอะไรพี่
เป็นเป็นจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นที่จะต้องเอ่อเรื่องจะได้แปลไปเออ
ใช่ครับเป็นจุดเริ่มต้นครับ เป็นจุดชนวนครับ
พี่จอยผิดพี่จอยอะผิด
ให้กับทุกคนฮะ
พี่จอยผิด
เด็กที่เรียนรู้ไว
มาครับ ตอนนี้มาแล้วครับ แล้วก็มานานแค่ไหนไม่รู้ครับต้องรอดูครับ
เออ
ไล่ตั้งแต่ก็คือจากที่ทุกคนได้เริ่มดูตั้งแต่ตอนแรกจนถึงแบบว่า มันคือชีวิตคนคนหนึ่งเลยอะค่ะเรื่องนี้
อืม
ให้เห็นตั้งแต่เด็กจนพูดได้ไหมอะเด็กจน อืมไปแบบ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เด็กจนว้าว
ไม่คือผมมีความรู้สึกว่าละครเรื่องนี้เป็นละครที่เห็นพัฒนาการตัวละครตั้งแต่เด็กจนแบบไปถึงไกลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะปกติในเรื่องอื่นจะไม่ไม่ได้ไม่ได้พัฒนาไปไกลขนาดนี้นะ
อืม
แต่ตอนนี้มากเลยอะ
อึกอักเหรออึกอักเหรอ
พูดได้แค่ไหนอย่างนี้ดีกว่าไม่คือมันจะมีแบบหลาย ๆ จุดในเรื่องที่แบบเป็นเป็น
จุดพลิก
พลิกผันของเรื่องมันไม่ได้พลิกแค่มันไม่ได้พลิกแค่นี้ไง
เออ
เออมันตีลังกาเลยใช่ไหมพี่เกด
แบบพี่แต่ตลก
หลายตลกหลายตลก
เออ
แต่ว่าใน part ที่อายุมากแล้วค่ะ
อืม
ที่เริ่มอายุมากแล้วมันมันจะยากตรงที่ว่าอารมณ์เราจะเล่นต่อจากในตอนเด็กๆยังไง เราต้องรวบรวมรายละเอียดทั้งหมดในช่วงที่เราเคยเล่นมาผ่านมา มาไว้ใน part ตอนเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ
อืม
ว่าเคยเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้าง เคยผ่านอะไรมาบ้าง อะไรที่จะมากไปกว่านี้หรือว่าน้อยไปกว่านี้มันมันจะค่อนข้างซับซ้อนขึ้นเป็นมันเริ่มเป็นคนมากขึ้นนะคะอืม
คือเป็นผู้ชายของตะวันหมดเลย
เออ
เอ่อโลกหมุนรอบเธอไงโลกหมุนรอบเธอ
เออ
โลกหมุนรอบเธอ
แล้วแต่ช่วงวัยตอนนั้นเจอตอนเด็ก
แล้วแล้วแต่ช่วงวัย
แสดงว่าเราผ่านมาทุกช่วง
เราจะมีความรัก
แล้วแต่ช่วงวัย
เราจะมีความรักในแต่ละเอ่อ
ช่วงวัย
สถานการณ์แต่ละช่วงวัยไงคะที่แบบเจอตอนประถม เจอตอนมัธยม เจอตอนทำงาน หรือว่าเจอตอนที่เป็นเขาเรียกว่าเพื่อน
ที่อยู่ข้างกายมาตลอดเวลา
ใช่คนคู่ชีวิตเขาเรียกว่าคนคู่ชีวิตเหรอ
คู่ชีวิตคู่ชีวิต
เออเป็น อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คืออาจจะไม่ใช่คนที่รักมากที่สุดแต่คนนี้กลายเป็นคู่ชีวิตอะไรเงี้ย
อ่า
ให้เรียงได้ไหมหนึ่งสองสามสี่
เอ้ยจะเรียงกันวันนี้เลยเหรอ
ไม่รู้
ได้ไม่ได้อย่าเพิ่งเรียงอย่าเพิ่งเรียงอาจจะมี
คนนี้อาจจะมาอาจจะด้วยก็ได้นะ
เอ
เออ
แป๊บนึงดูหน้าเขาด้วยเขาเหมือนเขาไม่ได้จะไปตอนนั้นเลยน่ะเหมือนเขาจะไปแล้วเนี่ย
อาจจะ
ไว้ก่อนไว้ก่อนไม่แน่เพราะที่นั่งอยู่ก็โลกหมุนรอบเธอ
เออ สวย
มันก็เป็นเรื่องของความสวยอะค่ะเขาเข้ามาหาหนูเพราะความสวย
อ่ะอย่างเจมส์จีกับไอซ์หลายคนจับจิ้นกัน
ใช่ใช่มี
อื ม
มีแต่คนเขียนใน Twitter เขาแบบอย่าให้วันหนึ่งไปแอบชอบมานะ
เออเขาก็เลยถามว่านางเอกยังอยู่ไหม EP สี่หรือว่าไปแล้วหรือว่ายังไง
แล้วเดี๋ยวนะคือนอกนอกจากนี้ก็คือสี่ฮะก็คือต้องอยู่ด้วยกันแบบยาวเลยนะฮะ
ใช่
อืม
คือถ้า
เดี๋ยวมีอีกเยอะฮะ
คือถ้าสองคนนี้สุดท้ายตัดสินใจ
คบกันเออ
รั จะไม่มีเรื่องอะไรเลย
ชีวิตจริงก็สนิทมากแล้วตอนนี้
โอ้โหขำดังมาก
ว่าเราผ่านผ่านอะไรกันมาเยอะเยอะเกินไป
อ่า
เยอะเกิน
เยอะเยอะเกินไปจริง
อ่ะ
อย่างพี่โบเนี่ยคือในคือในเรื่องของผมมามานะเนี่ยจะเป็นจะเป็นตัวที่พยายามคอย support ตลอดอย่างที่เคยเห็นแบบต้นต้นเรื่องมา แต่ว่ามันจะมีจุดจุดตัดสินใจที่ค่อนข้างหลากหลายมากๆกับกับตัวตะวัน มันก็เลยมันก็เลยเป็นการแสดงที่แบบค่อนข้างยากเลย
อืม
ๆจริงใช่เพราะว่าอย่าง
แล้วเขาก็ไม่สนใจสักที
ใช่
เอออันนี้อันนี้คือด่าโบหรือด่าใครวะ
ตะวันตะวัน
เอาตะวัน
คือด้วยเส้นเรื่องมันทำไม่ได้ไง
เออ
มันก็ต้องแบบมันมันมีคำว่าครอบครัวตั้งไว้อยู่ก่อนหน้านี้ไง มันก็เลยแบบพยายามจะเห็นว่าไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันทั้งสามคนมันมันป๊ออ่ะ
อ๋อปอแปะปอแปะอ๋อปอแปะ
แตกเลย
เป็นไป
ไอ้อะ
คือชินกับมานะแบบแบบมันไม่ไม่ว่ามันจะมีเรื่องอะไรมันมันก็ยังมีความแบบคุยกันแมนๆได้
เออ
คุยกันตรงๆ แล้วมันก็จะเคลียร์จบได้ กับตะวันมันโดยโดยเฉพาะกับชินมันจะเป็นคนที่แบบรู้สึกเยอะอะครับมันใช้ใจนำอะไรเงี้ยมันก็จะแบบรู้สึกไปหมดเลยตะวันทำอะไรนิดหน่อยก็แบบกระทบมีผลกระทบเต็มไปหมดอะไรเงี้ยเออมันก็จะมันก็จะยากยากกว่า
อ่าพี่ให้อธิบายโปสเตอร์ข้างหลังที่ไปที่มาทำไมซบกันอย่างนี้อธิบายหน่อย
เออสองคนนี้ไม่คบกันอ่ะ
อ่ะก็ใช่ไงอ่ะโบอธิบายคือยังไงอะมันมันความสัมพันธ์มันยังไง
คนแรกเอาคนแรกก่อน คนแรกที่เรา
คนแรกเนี่ย
เอาคนแรกก่อน
อันนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังคนแรกเขามองไปถึงอนาคตไง
อ่ะ
โอ้โหโอ้โหมาน้อยแต่มาใหญ่อะ
ไม่ไม่คือเขาเขาโตเขาโตกว่าน้องๆด้านหลังไง
อ่า
เขาก็เป็นผู้ใหญ่เขาก็
มองต่ำนะ
มองไปถึงอนาคตข้างล่างว่าอนาคตเราจะ
อ่า เออ
ซึ่งอนาคตแบบ
อ่ะซึ่งตะวันก็มองตาม
เดี๋ยวพี่จะเป็นผู้นำ
อ่า
พวกหนูหนูๆเองอย่างนี้
อ่า
เดี๋ยวพี่จะถักหาทางให้อ่อน
อ่าไปตามเราตามเราตาม
อ่ะเราก็มองต่ำอ่ะอะไรไงอธิบาย
ก็เริ่มมองไปตามเขาเพราะว่าเรา
เขามองอะไรวะ
เห็นด้วยใช่
เราเห็นด้วย
ด้วยว่าแบบสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องเพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่
อ่า
ใช่ เราเลยมองไปทาง way เดียวกับเขาเลยว่าเนี่ยเป้าหมายสูงสุดของชีวิตที่เนี่ยที่ดีที่สุดคือตรงนี้
อ่า
แล้วทำไมคุณถึงมองกล้อง
พี่เอาเรียกพี่เอาเรียก
สุดท้ายแล้วเขาเป็นของผม
อะไรนะครับ
สุดท้ายแล้วเขาเป็นของผม
สุดท้ายแล้วเขาเป็นของ
ทำได้ขิงไว้เนี่ย
เออเออแต่หน้าขิงสุดเลยนะ
แต่ว่าแต่ว่า
แต่นั่นก็ขิงกว่านะ
ไม่ไม่ต้อง
เดี๋ยวมึงรู้อย่างเงี้ย
อันเนี้ยเขาจะแบบสายตามั่นใจใช่ไหมแต่ว่าคุณต้องคุณต้องสังสังเกตมือผม
เออ
ผมแบบมีความจิกไว้มีความจิกแบบ
แบบ กดไหลกดไหล
อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็น
อย่าเพิ่งนี่คือห่วงกันเองหรือว่าไงไม่เอา
ห่วงห่วงเขาห่วงเขา
ห่วงเขา
เออแล้วก็แบบเอะเอะเอะ
อ่า
เข้าใจยังคะว่าวงการบันเทิงเป็นยังไง
แล้วนี่ในประเทศอยู่ไหนอ่ะ
ผมผมนอนอยู่ข้างล่างครับ
ได้ได้อยู่ ได้อยู่
ผมเรียบร้อยแล้วผมเอ่อผ่านแล้วผ่านแล้วผมไปแล้วผมก็ไปมองอนาคตผมอยู่ในอดีตนะฮะ
อ๋อแต่ยืนยันว่าคืนนี้มาแน่
คืนนี้มาครับ คืนนี้เรากลับไปอยู่ในอดีตกันเถอะครับ
มาเยอะไหมมาเยอะไหม
มาเยอะครับ มาเยอะในคืนนี้ครับ มาเยอะครับมาเยอะ
ไปละ
ค่ะ ก็ฝากละครเรื่องโลกหมุนรอบเธอด้วยนะคะ วันนี้ก็ถ้าว่างๆก็กลับบ้านไปดูกันนะคะ เวลาสองทุ่มครึ่งอาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างเดี๋ยวเราลงลงไปในโซเชียลเดี๋ยวบอกอีกทีนะคะว่าเวลาอะไรยังไง ก็ประมาณสองทุ่มก็คือเตรียมตัวเปิดทางช่องสามได้เลยค่ะ จะได้รับชมโลกหมุนรอบเธอนะคะ เป็นละครที่พวกเราโอ้โหสุดๆเขาเรียกว่าสุดๆที่จะ present แล้วเนาะเดี๋ยวจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เข้มข้นมากๆค่ะ อะไรที่ทุกคนคาดหวังไว้ในใจอะค่ะ ผิดหมดเลยจ้า วันนี้วันนี้ทุกคนจะเห็นเอ่อ first kiss เหรอ first kiss first
First kiss
second or
First our first kiss
อ่าจูบแรกของเราสองคน
เฮ้ยพูดได้เหรอ
เฮ้ยเราชมนะไม่มีใครห้ามเลย
ไปกันหมดแล้ว
ไม่เราเริ่มเองด้วย โอเคขอบคุณค่ะอายืนครับ เออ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 
เราต้องมองต่ำ
นี่ไงไม่ไม่มองมองกล้องเลยมองกล้องเลยมองเลยอนาคตเลย
เออเออ
โอเคไล่มาเกเราเก้าอี้นะเก้าอี้ค่ะ
ยืนได้
ลงมาหมดแล้ว
อันนี้ก็โบใหญ่ไปเนาะ